สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับเป็กจะพาทุกคนมาทำข้าวต้มกุ้งนะครับ แต่ข้าวยังไม่สุกนะครับกำลังหุงอยู่ วัตถุดิบก็จะมีข้าวนะครับ ข้าวที่กำลังหุงอยู่นะครับ <laughs> แล้วก็กุ้งแกะเรียบร้อยแล้ว แล้วก็กระเทียม แล้วก็ต้นหอม แล้วก็ผักชีนะครับ แล้วก็มีไข่ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยครับผม เดี๋ยวเรามาซอยต้นหอมกันนะครับ ตัดตรงรากมันออก ผักชี เดี๋ยวรากผักชีเราจะไปใส่ตรงน้ำซุปอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาตำกระเทียมกันนะครับ ใส่กระเทียม แล้วก็ตำกระเทียมไม่ตำให้พอแตกๆ ไม่ต้องละเอียดมากนะครับ เพราะว่าเราจะเอาไปเจียวนะครับ โอเค แค่นี้ก็พอ เห็นปะไม่ต้องละเอียดมาก วัตถุดิบข้าวต้มแล้วก็เตรียมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปปรุงสุกกันเลยครับผมไป เดี๋ยวเรามาเจียวกระเทียมกันก่อนนะครับ ใส่น้ำมันลงไป น้ำมันร้อนแล้ว แล้วก็ใส่กระเทียมที่เราตำลงไปเจียวนะครับ กระเทียมเจียวเริ่มเหลืองแล้วเราก็ตักขึ้นมาสะเด็ดน้ำมันไว้นะครับ หลังจากเราเอากระเทียมเจียวออกแล้วนะครับ เราก็ใส่กระเทียมลงไปใหม่ ผัดให้หอมๆนะครับ โอเค กระเทียมเริ่มหอมแล้วใส่กุ้งลงไป ใส่น้ำเปล่าลงไปนิดนึง โอเค กุ้งเราเริ่มสุกแล้วก็ตักขึ้นมาพักไว้นะครับ ตักขึ้นมาพักไว้ได้เลย เราก็จะได้หน้าตากุ้งเราประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปทำน้ำข้าวต้มกันเลยครับผม ใส่น้ำเปล่า ใส่รากผักชี น้ำเริ่มเดือดแล้วก็ใส่ไข่ลงไป ใส่ข้าว ใส่ข้าวสวยนี่แหละครับลงไป โอเค แล้วผมจะเอารากผักชีออกนะครับ เดี๋ยวเรามาปรุงรสกันนะครับ ใส่รสดี น้ำตาลเล็กน้อย ซอสฝาเขียว ซีอิ๊วขาว ก็คนให้เข้ากัน แล้วก็ลองชิมรสชาติดูนะครับ แล้วก็ใส่กุ้งที่เราทอดลงไปนะครับ ใส่กุ้งที่เราผัดลงไป ใส่ต้นหอมผักชี เสร็จเรียบร้อยแล้วครับข้าวต้มกุ้ง หอมมากๆเลยทุกคน โรยกระเทียมเจียวเข้าไปนี่โอ้โหโคตรหอมเลย ก็คลุกเคล้าเข้ากันเลย ข้าวต้มกุ้งเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ หอมๆ มามามา
หอมกระเทียมเนาะ
หอมกระเทียมเจียว หอมมากๆ ร้อน กุ้งเด้งมากเลยทุกคน กุ้งเด้งมาก อร่อยมากทุกคน เดี๋ยวเป๊กขอตัวไปกินต่อก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องนักเลงกินเหนียวด้วยนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย